นี่คือเครื่องปั้นดินเผาจากหนึ่งในพื้นที่ที่มีชื่อเสียงในด้านนี้นะครับตำบลด่านเกวียนครับ วันนี้เราคงไม่ได้มาดูในเรื่องของเชิงพาณิชย์นะฮะแต่ว่ามันมีแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ความเป็นภูมิปัญญาที่ถูกสืบทอดมาแต่โบราณนะครับ มาผนวกกับการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย หรือการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างน่าสนใจในโรงเรียนมัธยมครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีความน่าสนใจยังไงบ้างครับ อ้าวเจี๊ยบ
อ่ะ
ทำอะไรเนี่ย
อ๋อเห็นเขาวางขายอยู่พี่หนูก็เลยแบบอยากลองทำเองบ้างอะไรเงี้ย
เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอะทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ยสนุกไหมสนุกไหม
ใช่ สนุกอ่ะ
เหรอ
ใช่
เออ
เพลินเชียว
เออถ้าเด็กได้ทำคงสนุกเนาะ
หนูว่าเด็กคงแบบอย่างชอบแน่เลยอ่ะ
เออเออดีเลยดีเลยโรงเรียนแถวแถวเนี้ยเขามีคุณครูที่เอาเรื่องเนี้ยเข้าไปจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ใช่แล้วก็บูรณาการแล้วก็มีแบบข้ามกลุ่มสาระด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแนวทางพื้นฐานการสร้างงานอาชีพ
อ๋อ โอ
อื้แล้วก็แบบมีต่อยอดเป็นอาชีพ
ฟังชื่อก็แบบ อืม
เจ๋งเจ๋งเฟี้ยว
เฟี้ยวมากเลยเนาะ
ไปดูไหมไปไปไปเลยไปเลยอ๋อแหมเล่นเพลินเลยนะ
ไปเลย
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสัดีค่
บสวัสดีครับ
ะ
ะสวัสดีค่ะน้องเจี๊ยบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีเนี่ยหนูนั่งรถผ่านมาค่ะเห็นแบบร้านค้าแถวเนี้ย
อือฮึ
คือเขาจะแบบเนี่ยขายพวกเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
เครื่องปั้นอย่างเงี้ยเยอะมากเลย
ค่ะค่ะ
ที่นี่คือมีจุดเด่นที่เครื่องปั้นนี่เลยหรือเปล่าคะ
ค่ะตรงจุดนี้นะคะจะเป็นจุดของเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียนซึ่งเป็นแหล่งภูมิปัญญาที่มีชื่อเสียงของระดับประเทศเลยนะคะในเรื่องของดินด่านเกวียนทีนี้ตัวครูเองก็เป็นครูที่สอนศิลปะแล้วก็จะมีเนื้อหาในการสอนศิลปะนี่คือมีวิชางานปั้นอยู่ในนั้นทีนี้ก็เลยพี่ก็เลยเอามาสอนเด็กเริ่มแรกก็คือสอนง่ายๆก่อนก็คือแค่สอนแบบปั้นพวงกุญแจ
ครับ
ทีนี้เด็กสนใจพอสนใจปุ๊บชั่วโมงมันไม่พอพี่ก็เลยเปิดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม คือให้เด็กมีชั่วโมงมากขึ้นในการสอนทีนี้เด็กก็สนใจพี่ก็เริ่มขยายการสอนงานปั้นจากพวงกุญแจก็เป็นปั้นป้ายอย่างเงี้ยปั้นป้ายอย่างนี้
นี่ไงปั้นป้าย miss you
ปั้นป้ายอะค่ะ
miss you
ค่ะหรือไม่ก็ปั้นตุ๊กตาปั้นตุ๊กตา
เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว
ทีนี้ก็ เริ่มขยายขึ้นมาม.2 เริ่มขยายขึ้นมาม.3 ทีนี้ก็เลยเปิดรายวิชาเพิ่มเติมทั้ง 3 ระดับเลยม.1 ม.2 ม.3 ทีนี้มีโครงการของสพฐ.เข้ามาในเรื่องของการคัดเลือกครูเข้าร่วมกิจกรรมการสอน Active Learning ครูก็เลยส่งตัวเองส่งชื่อเข้าไปได้รับการคัดเลือก แล้วก็ไปอบรมของกระบวนการขั้นสอน Active Learning ตอนนั้นเป็น CBL Creative เนาะ Creative Based Learning ทีนี้พอพี่ไปรู้ระบบตรงนั้นปุ๊บพี่ก็เอามาประยุกต์ใช้กับงานปั้น โดยเอากระบวนการ Active เนี่ย ที่เป็นระบบอะมาเข้าจับในกระบวนการงานปั้น ซึ่งเมื่อก่อนพี่ก็สอนปั้นไปเรื่อยๆเนาะแต่พอเอากระบวนการนี้เข้ามาจับเด็กก็สนุกสนาน ก็จะเป็นระบบขึ้นมาคือเด็กจะมีการทำงานเป็นกลุ่ม หรือว่าเด็กได้คิดเองทำเอง แล้วก็เด็กได้มีการนำเสนอชิ้นงานอย่างอิสระ
พี่วิภาเห็นอะไรเรียนรู้อะไรก่อนถึงไปทำเป็น CPS Plus
ก็ระบบตรงนั้นที่พี่ทำอยู่ในขั้นตอนของ CBL นะคะ
ครับ
พอทำเสร็จแล้วปุ๊บมันเริ่มมีอะไรที่เราจะต้องปรับปรุงพัฒนานี่จะต้องประยุกต์อ่ะพี่ก็เลยประยุกต์เนี่ยเพราะพี่จะต้องเน้นเรื่องประเมินผลแน่นอนเลยเพราะว่าถ้าเราเอาเรื่องของประเมินผลมาจับเนี่ยเด็กเขาจะมีเป้าหมาย
อ่าเราเห็นตรงนี้ก่อน ครับ ครับ
ตอนชิ้นงาน แล้วก็พี่ก็มาเห็นดูว่าศิลปะนะเนาะมันสามารถเข้าสู่ทุกกลุ่มสาระได้ พี่ก็เลยแบบว่าเอาหลักของศิลปะเนี่ยเข้ามาในการออกแบบ หลักของการออกแบบมาเข้ามาในการสร้างชิ้นงานทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นวิชาศิลปะ วิชางานปั้นวิชาการงานวิชาสุขศึกษาที่พี่สอนอยู่นะคะ ตรงนี้ก็คือพี่เพิ่มตรงนั้นเข้ามา แล้วมันก็ได้ผลแล้วมันก็เด็กก็มีความสุขในการเรียน
อันนี้คือ CPS Plus ใช่ไหมครับ
CPS ที่เพิ่มเข้ามาจากที่พี่ต่อยอดจากระบบที่พี่ไปอบรมของสพฐมา
อ๋อ
ค่ะอีกประเด็นหนึ่งที่ว่าพี่ประสบผลสำเร็จก็คือเรื่องของกระบวนการ Active Learning
ครับ
ที่เข้ามาบูรณาการกับงานปั้นจนเข้มแข็งจนส่งผลไปสู่วิชาอื่นๆและส่งผลไปสู่ขยายในโรงเรียน จากครูแกนนำ6คนก็ตอนนี้ครูเป็น13คน แล้วเขาก็เอาไปทดลองใช้ก็ได้ผล
ในกลุ่มสาระอื่นเนี่ยเหรอ
ในกลุ่มสาระอื่นอย่างเช่นกลุ่มสาระภาษาอังกฤษคุณครูกัลยา
อ๋อดีจังดีจัง
อันนี้เขาก็เอาไปใช้ใช
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอ่ะมันเอาไปใช้คือเนี่ยเอาไปใช้ข้ามกลุ่มสาระเราทำยังไงครับ
่ เอาไปใช้ข้ามกลุ่มสาระก็คือเขาไปใช้ตามกระบวนการ5ขั้นตอน5บรรยากาศนี้แหละ
ผอ.คะเมื่อสักครู่นะคะหนูไปคุยกับคุณครูวิภามาก็เลยอยากทราบถึงแนวคิดแล้วก็วิธีคิดของผอ.ค่ะว่ามีแนวคิดในการบริหารโรงเรียนนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับการบริหารโรงเรียนในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะมันเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องปรับตัวนะครับเพื่อที่จะให้เข้ากับสถานการณ์ดังนั้นการบริหารโรงเรียนนั้นนะจะต้องที่จะ ร่วมแรงร่วมใจกับคุณครูและสร้างความเข้าใจคุณครูเป็นอันดับแรกแล้วก็ประชุมกันแล้วก็ให้ความคิดเห็นร่วมกันแล้วก็สามารถที่จะคิดสร้างสรรค์รูปแบบการจัดการเรียนการสอนออกมาซึ่งสิ่งที่ครูเขาคิดนั่นแหละเป็นสิ่งที่ต้องการของครูเราด้วยเราก็จะต้องนำเขาไปเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมายในความต้องการของ การจัดการศึกษาในโรงเรียนให้นักเรียนได้คุณภาพนะครับ
ใช้การสื่อสารอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
ครับ ครับครับใช่ครับ
ปัจจัยความสำเร็จอะฮะผอในแง่การบริหาร
ปัจจัยความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้นนะครับการบริหารเราจะยึดตัวเราคนเดียวไม่ได้เราจะต้องพึ่งพาส่วนอื่นด้วย
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณครูภายในโรงเรียนสร้างความเข้าใจร่วมกันอันที่สองก็คือชุมชนและจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมเครือข่ายผู้ปกครองเครือข่ายชุมชนและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นตัวช่วยให้โรงเรียนสำเร็จไปได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ อ่า ความกล้าหาญในการเป็นผอคืออะไรครับ
ก็คือเรายอมรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆและเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาการศึกษาได้นะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในโรงเรียนให้ได้ครับครับนี่คุณครูกัลยาอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะให้ ท่านไปเข้าไปดูคุณครูกัลยาในการจัดการเรียนการสอนครับครับ
ห้องเรียนเราก็ต้องเปลี่ยนเนาะใช่ไหมฮะโอเคครับขอบคุณมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ครับครับ
ครับอ้าวสวัสดีครับคุณครูกัลยาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยากทราบว่าคุณครูค่ะเอาโมเดลของครูวิภามาปรับใช้กับห้องเรียนนี้อย่างไรบ้างคะ
เมื่อเรารับนโยบายจากท่านผอ.มาให้ลงสู่ห้องเรียนเนาะแล้วก็นำโมเดล CBS Plus บ้านท่าอ่างมาใช้ก็จัดกิจกรรมตาม 5 ขั้นตอน 5 บรรยากาศค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยเด็กเด็กได้อะไรบ้างครับเรียนอย่างเงี้ย
นอกจากได้ทฤษฎีแล้วเขาก็จะได้ลงมือปฏิบัติได้รับความสนุกสนานค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาได้รักภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น
อืม อ๋อ
ใช่จากตอนแรกเขาอาจจะกลัวครูจะถามฉันไหมนะ
อ๋อ
ครูจะให้ฉันลุกขึ้นตอบคำถามไหมนะ
อ๋อ
ค่ะพอเขาได้พูดทุกวันทุกวันหรือว่าได้ปฏิบัติทุกวันทุกวันก็จะกลายว่าเขาซึมซับภาษาอังกฤษ
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองให้เจี๊ยบให้เจี๊ยบให้เจี๊ยบลองเป็นลองได้ทำได้เรียนรู้กระบวนการนี้บ้างก่อน
แล้วก็ไม่กลัว ได้ได้
ทำยังไงดีทำยังไงดี
ค่ะลองดูเนาะ How are you feeling today?
I'm so happy today.
สุดยอด
จากที่พี่จัดกระบวนการเรียนการสอนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะมันมีภาพความสำเร็จอะไรที่แบบโดดเด่นอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อ๋อความสำเร็จของพี่ที่เห็น
ครับความสำเร็จประมาณนี้นะ
ใช่ใช่
ชัดเจนในสองเรื่องเนาะก็คือ ชัดเจนเรื่องของการสร้างชิ้นงานเด็กสร้างรายได้ระหว่างเรียนขณะที่เราเอาชิ้นงานไปฝากเตาเผาแล้วเข้ามารอให้เด็กให้เราไปเอางานคืนก็จะมีลูกค้ามาเดินแล้วมาเห็นชิ้นงานเด็กเขาก็ซื้อชิ้นงานไปพี่รู้สึกมั่นใจกับเด็กมากเลยเด็กน่ะ มีความแข็งแกร่งในการที่เขาจะไปถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นได้ทุกคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติก็มานั่งเรียนด้วยในเทศกาลที่เราไปร่วมกิจกรรมเขาก็จะสอนเด็กก็จะสอนครูก็จะคอยดูความเรียบร้อยเด็กครูจะคอย
อ๋อนี่คือเราให้เด็กไปเป็น
เป็นวิทยากรเลยสอนเลยนั่งโต๊ะญี่ปุ่นสอนเลยแล้วก็โครงการ
อ๋อเป็นวิทยากรเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ อ๋อ
Art Street โคราชก็เข้าไปร่วมเหมือนกันค่ะก็เข้าไปร่วมกิจกรรมตรงนี้ค่ะเป็นของชุมชนของเทศบาล
อ๋อเด็กเราคือสามารถถูกพี่วิภาพัฒนาให้เขาสามารถ ไปสอนคนอื่นได้อีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเด็กสามารถถ่ายทอดได้เด็กได้แนวทางพื้นฐานการสร้างงานอาชีพไปสู่
แล้ว
อืม
การเปิดร้านของตัวเอง
อ๋อศิษย์เก่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ศิษย์เก่าค่ะเช่นไปที่เขาจะไปเปิดร้านที่หนองสโหนก็มีในด่านเกวียนก็มีค่ะนี่คือศิษย์เก่า
ก็คือจุดเริ่มต้นก็คือตรงนี้แหละอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เราคิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งในการที่ จุดประกายแนวทางพื้นฐานการสร้างงานอาชีพ
ครับ ครับ ครับ
ไปสู่งานอื่นๆอาชีพอื่นๆ
อาอาชีพอะไรก็ได้ใช่
พี่คิดว่าอย่างนั้นเพราะว่างานปั้นเนี่ย เด็กมีความสุขมากในการเรียน2 ชั่วโมงยังนั่งอยู่เลยไม่ยอมสนใจอะไรคือจดจ่อเพราะเขาจะได้สมาธิ
ได้สมาธิ เป็นไงบ้างเจี๊ยบสนุกไหม
อืมสนุกมากเลยค่ะพี่
ยังไง
ใช่หนูชอบตรงที่ว่าที่เนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนที่ สามารถเอากระบวนการพวกเนี้ยมาปรับใช้ได้กับทุกวิชาอย่างเงี้ยมัน
อ่า
สุดยอดมากใช่ค่ะ
เออดีครับ
อืม
แล้วเจี๊ยบได้เรียนรู้อะไรบ้างอะครับ
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากที่นี่มันก็จะเป็นเรื่องของการเอาเนี่ยค่ะภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยใช่มาปรับใช้ในการเรียนการสอนคือเราไม่ต้องหาอะไรที่มันแบบราคาแพงมากมายอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอามาสอนเด็กได้อย่างเงี้ยค่ะให้เขาเกิดทักษะต่างๆได้ ใช่
มันก็เป็นคุณค่าใกล้ตัว
ใช่
ประมาณนั้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันก็มีความสำคัญนะ
อืมใช่แล้ว
ประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
อ่านี่ไงปั้นดินให้เป็นดาวแล้วใช่ไหมเนี่ย
จ้า
โอ้ค่ะ
โรงเรียนบ้านท่าอ่าง ความสุข เป็นจุดประสงค์พื้นฐานของการเรียนรู้ เป็นความสวยงามระหว่างทาง และเป็นเป้าหมายสูงสุดด้วยเช่นกัน การจุดประกายจึงเป็นรุ่งอรุณแห่งปัญญา ที่จะนำพาให้เด็กๆ ได้ค้นพบและหยั่งรู้ภายในตนเอง เห็นเส้นทางชีวิตและมีทักษะพร้อม ที่จะติดปีกบิน จากดินสู่ห้วงเวหาแห่งหมู่ดาว
พระแม่พระเพิงพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเต่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลูกหลานได้นำน้ำนำผลไม้มาสักการะบูชาเพื่อประโยชน์สุขแก่ลูกแก่หลานและครอบครัวลูกหลานก็ขอให้ดินด่านเกียนของเราที่เผามาเต่านี้จงประสบแต่ความสำเร็จความเจริญขอให้ขายดิบขายดีขอให้มีคนชอบขอให้มีคนมาซื้อให้ลูกหลานและครอบครัวและบริวารของลูกหลานที่อยู่ในด่านเกียนนี่ให้อยู่ดีกินดีให้มีเงินมีทอง ให้มีความสุขด้วยเถิด